นี่ครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับ อาจจะหายห้องไม่ได้ท้ายห้องนะครับอยู่คนเดียวนะครับ เสียวๆนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชม ทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้มาตกปลาที่ประตูน้ำ ใกล้ๆบ้านนะครับก็หมายเก่าหมายเดิมนะครับวันนี้จะมามืดหน่อยนะครับ ก็มาก็ สองทุ่มกว่าแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่ามีน้ำมีอะไรตกอยู่แถวนี้นะครับมาไม่มีคนนะครับ วันนี้เรานั่งคนเดียวนะครับเดี๋ยวลองดูสักพักนะครับ เปลี่ยวๆเหมือนกันนะครับคนเดียว เสียวๆนะครับเดี๋ยวนั่งสักพักนะครับ ดูว่าจะได้สักตัวสองตัวไว้กินตอนเช้าพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับ มาครับมาลุ้นด้วยกันนะครับ นี่ครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับ อาจจะหายห้องไม่ได้ท้ายห้องนะครับอยู่คนเดียวนะครับ เสียวๆนะครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ โอ้ครับมาแล้วครับ ใส่ยังงามเลยนะครับ นี่นี่ โอ้ตัวเมาะตัวเมาะ จะมีหายห้องบ่หายห้องนะครับ นั่งคนเดียวนะครับวันนี้ ปุ๊บเมาะเมาะเมาะ สองนะครับ เดี๋ยวจะปิดกล้องสักหน่อยนะครับ เพราะว่าคนเดียวนะครับ ตะกี้วัดบติดนะครับลดไปตัวนะครับ โอ้โหมันจะเช็ดเบ็ดกันนะครับ ไม่เคยได้อู้จะได้นะครับเมื่อคืนนะครับ อยู่ในความสงบนะครับ อยู่ในความเงียบความมืดไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โมมาสักคนนะวันนี้ไปไหนกันหมด ก็เตรียมมากันตุ่มลุ่มลุ่มล่ำ ถ้ามีกูนั่งสักคนในเหมาะนะครับ โอ้นะครับตัวใหญ่นะครับ จะสองตัวนะครับ เดี๋ยวใส่พวกมาเจ้าแล้วมาซ้ำรอบนะครับอันนี้อยู่คนเดียวเสียวๆนะครับ มืดนะครับ นั่งจมอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาเจ้าเดี๋ยวว่ากันกำนะครับเดี๋ยวมาเจ้ามาซ้ำนะครับ โอ้มาแต้มที่สามแล้วครับ ว่าจะกลับแล้วนะครับ มาครับแต้มที่สามครับได้อยู่ครับแล้วก็นั่งสักกำนะครับ ครับนั่งเป็นเมื่อนะครับ ป่ายังกินเรื่อยๆอยู่นะครับแต่มันบ่มีไหมานะครับ เงียบสงบเลยนะครับวันนี้ สักกำมันจะเข้าบ้านกันนะครับเดี๋ยวหมูเจ้ากันมา ปิดคลิปตอนเจ้ากำกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแอลจอมตอนเจ้านะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันกำนะครับตอนเจ้าครับ ทั้งหมดกับสี่หางนะ ไส้งามๆที่นั่นนะครับ ไส้ต้มนะครับ ไส้งามๆแล้วนะครับ เดี๋ยวหมูเจ้าจะมาปิดคลิปกำนะครับเดี๋ยวจะมาซ้ำกำนะครับตอนเจ้า เมื่อคืนคนเดียวนะครับไม่ได้ทายดีนะครับเดี๋ยวหมูเจ้าแกมารอบนะครับ ครับสวัสดีตอนเจ้าอีกครั้งนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศตอนเช้าๆอีกครั้งนะครับ ก็จากเมื่อคืนนะครับมาตกตอนสองทุ่มนะครับก็ประมาณสามทุ่มสามทุ่มกว่าก็กลับเข้าบ้านก่อนนะครับเมื่อคืนไม่มีใครมาเลยนะครับนั่งอยู่คนเดียวมันเปลี่ยวๆนะครับ ก็ได้ไปสี่แต้มนะครับก็เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวจะมาลองซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็จะมาปิดคลิปที่นี่นะครับก็สำหรับเมื่อคืนก็สนุกอยู่นะครับ ไม่มีใครนะครับไม่มีคนมันมืดนะครับก็เลยกลับก่อนนะครับ โอ้โหจะมาตกปลาโน่นครับข้างหลังมาแล้วครับ ดุมๆลงไปแล้วครับไม่รู้ปลาจะเข้าหรือเปล่า โอ้โหตายตายโอ้ ว่าจะมาจอมซ้ำหมูเจ้าสักกำนะครับ ป้นนะครับลงแล้วนะครับตั้งหลัง มาตอนได้กับโอ้โหนะ ว่ากันไปครับทำมาหากินนะครับของในน้ำครับ อ่ะเดี๋ยวนั่งสักกำนะครับ ตอนเจ้าแดดจะมองออกเลยนะครับลมลื่นอยู่นะครับตอนเจ้า พอครับสีน้ำนะครับ อันนี้น้ำฝนตกไหมนะครับน้ำมันขุ่นมากนะครับเหมือนน้ำกาแฟนะครับ น้ำสีแดงเลยนะครับ น้ำมันเหมาะนะครับแต่คืนเลยนั่งจมนะครับ เข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวว่าทำกำนะครับ ลุงจะมาเจ้าเจ้า นี่ขาประจำนะครับ ใส่แหนะครับขาประจำนะครับ มาบตันลงเบ็ดกับปุยใหญ่กับมาพอดี บอกเข้าก้า ที่แห่ลงตึงหัวตึงใต้ มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับ ในนอกในนอก มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยนึกว่าจะบ่ได้แล้ว มาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาอยู่มาอยู่ เด้อเด้อ โอ้นึกว่าจะบ่มาแล้วอืม ไว้ก่อน ตอนนี้ต้องจับเป็นนะครับ ขังไว้ก่อนนะครับ โอ้ จับเป็นครับจับเป็น มาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับ หนึ่งมีแต้มสองต้องมาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาจนได้ครับ อืม มันบดจัดนะครับมันกลิ่นห่างๆนะครับ แต้มที่สองแล้วครับเจ้านี่นะครับ อ่าสองแต้มสองแต้มเช้า เนี่ยกลับบ้านก็ได้กินแล้วนะครับอิ่มแล้วนะครับคนเดียวครับ อ่า เหมาะตัวเหลืองเหมาะปรากฏ โอ้เอาเหมือนกันนะครับ โอ้นึกว่ากินแล้ว ตาลายหมดนะครับ นึกว่าไปเบ็ดโน้มไปแล้ว เอาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้จี้กับมันห้องนะครับ เกือบเกือบเกือบ นี่ครับ ใส่รุ่นๆด้วยกันเลยนะครับปลากดเหลืองนะครับเนี่ย ต้มแซมใบมะขามนะครับจานหม้อเนี่ยต้มส้ม มาแล้วมาแล้วมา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 ไอ้หนู เข้ามา กินยากแย่งนะหมายนี่นะเคี้ยวนะ มันจะได้ก็ได้จัดเตี้ย มาหนูมา น้ำสวยปลาสวย วันนี้จับเป็นกันนะครับ ได้เอาไว้กินหลายๆวันนะครับ ที่ไปขังไว้ สามสี่ วันก็ได้อยู่นะครับ เอาไว้ก่อน เนี่ยครับก็สลับหัวเจ้าเนี่ยนะครับอันนี้จับเป็นนะครับไม่ได้จับตายนะครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยว ต้อง ถ้าเขาบกินเดี๋ยวเขากับให้มันไว้ก่อนนะครับบ่ตายนะครับอยู่ได้ เป็นติดนะครับครับต้องคอยเปลี่ยนหน้าหมอนะครับ อันนี้จับเป็นนะครับ ใส่งามๆอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ทำ ไส้นะครับอันนี้ตะคืนนะครับ อันนี้ก็ไส้ใหญ่ๆอยู่นะครับอันนี้จับตายนะครับ แต่คืนไม่ค่อยได้หายหอตัวใดนะครับ เพราะว่าไอ้ มันมืดนะครับเปลียวด้วยแล้วก็มาคนเดียวด้วยนะครับบ่มีหมู่ออกมาสักคนตะคืนนะครับบ่ฮู้เป็นหยังบ่มีให้ออกมากันนะครับ ก็เลยได้อยู่คนเดียวนะครับ ครับ ก็ เมื่อเจ้าเนี่ยนะครับวันหยุดนะครับ อันนี้ก็แปดโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะเข้าบ้านไปกินข้าวง่ายข้าวอย่างก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอที่ก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดรับชมคนพลัดถิ่นหากินหลังคันด้วยนะครับ กับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับจ้องน้อยๆนะครับ กับวันนี้เจ้าๆนะครับ มาแอลจอมปรากฏ ซ้ำรอบหนึ่งนะครับแต่คืนกับ มาจอมเหมือนกันนะครับ บ่ได้ปิดปิดคลิปแต่คืนนะครับกับมาเมื่อเจ้านี่มาจอมต่อนะครับก็เป็นคลิปต่อเนื่องกันนะครับ ก็จะได้ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็แต่คืนก็ได้ไปสี่ตัวนะครับ แต่เจ้ามาเนี่ยก็ได้เป็นสามนะครับ เป็นเจ็ดตัวนะครับ โอ้ก็กุ้มกินอยู่นะครับ <laughs> แล้วคาบแล้วง่ายไปนะครับ หกเจ็ดตัวนี่ก็ปุ่นละสองคาบปุ่นนะครับ ครับก็มาแอลชมบรรยากาศด้วยนะครับ ตอนเจ้าเจ้าอยุธยานะครับบ่ฮ้อนนะครับ อากาศเย็นๆอยู่ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงเข้าบ้านกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปไหนเนี่ยอย่างจะได้ก็ก็ติดตามรับชมกันครับนะครับ คนเนาะให้หมูแรงมันนะครับ จะได้ออกมารอบนะครับ วันนี้ฮ้อนอากาศฮ้อนๆอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม